กราบสวัสดีครับ แฟนเพจ FC ทุกท่านนะครับผมปู่เนียรคนเมืองพะเยานะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 20 วันนี้จะพาท่านมาศึกษาร่วมกันแบ่งปันความรู้ กับพระรอดวัดมหาวันและพระรอดกรุวัดอุโมงค์นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับความคิดเห็น ท่านดูแล้วอาจจะแตกต่างจากนี้ก็ ไม่เป็นไรนะครับ เรามาศึกษาร่วมกันแบ่งปันความรู้ องค์นี้นะครับเป็นพระรอดกรุวัดมหาวันนะครับนักนิยมพระเครื่องทั้งหลายคงจะไม่มีใครรู้จักพระเครื่องของจังหวัดลำพูนหรือเมืองหริภุญชัยในอดีตนะครับ พระรอด จัดเป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคีซึ่งเป็น ทุกท่านปรารถนานะครับนี่เป็นพระรอดองค์นี้จะพระเศียรท่านจะตรงหน้าตรงจมูกครับจะเป็นรอยบากหน่อยนะครับเพราะว่าพระ เนื้อดินอยู่ในกุพันกว่าปีนะครับ วันนี้เราจะไม่คุยเรื่องตำหนิเราจะไม่ชี้เรื่องตำหนินะครับเราจะมาดูเนื้อพระและศิลปะ อันงดงามนะครับของพระรอดอายุพันกว่าปีเนื้อพระต้องแกร่งขนาดไหนนะครับ เนื้อพระจะแกร่งมากนะครับแกร่งยิ่งกว่าหินนะครับ พระรอดความเหมือนที่แตกต่างดูใต้มือนะครับง่ายนะครับจะมีผ้าปูรองมืออยู่นะครับแล้วก็มีเส้นน้ำตกความจริงจะไหลมาตามแขนนะครับพาดลงมาเป็น1เส้น2เส้นแล้วก็3เส้นนะครับก็มีไอ้เส้นแซมตรงนี้นะครับขาดขาดหายบ้างนะครับไม่ เราตำหนิถึงนั่นแบบนี้เราไม่ว่านะครับเพราะว่าพระรอดเป็นพระเนื้อดินผสมว่านเกสรต่างๆอายุพันกว่าปีพระอยู่ในกุนะครับ ฉะนั้นแล้วตำหนิเราจะไม่คุยเราจะไม่ชี้ แต่เรามาดูความเก่าความแกร่งที่ถึงยุคพันกว่าปีเป็นยังไงนะครับ พระรอดความแกร่งพันกว่าปี พระอยู่ในกุพันกว่าปีต้องแกร่งนะครับ ขนาดไม้ ยังกลายเป็นหินได้นะครับ เราต้องอธิบายได้ว่าถึงยังไงแกร่งไงต้องพิสูจน์ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ นี่คือพระรอดวัดมหาวันพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็น ศิลปะ ช่างฝีมือช่างหริภุญชัยในศิลปะแบบ ลพบุรียุคต้นนะครับ ที่ งดงามนะครับ เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่ซ้ำแบบใครนะครับ สุดยอดนะครับอะไรเทียมทานโดยเฉพาะด้านแคล้วคลาดปราศจากภัยพิบัติต่างๆนะครับบางครั้ง เรา พระแท้อยู่ที่บุญวาสนานะครับมาเช่ากันแพง10 ล้าน 10 ล้านบางครั้ง พระแพงไม่แท้ก็ได้นะครับ อยู่ที่บุญกุศลนะครับ ราคานี่ไม่มีกำหนดตายตัวครับ อยู่ที่พอใจของคนเช่าและคนปล่อยให้เช่านะครับ องค์นี้เป็นพระรอดของกุวัด อุโมงค์นะครับ เราก็ไม่รู้ว่ากุอุโมงค์กุมหาวัน เราต้องตามตำราเจ้าของพื้นที่ที่เขาขุดพบนะครับ อายุก็บอกว่าตามตำราพันกว่าปีเหมือนกันนะครับ ความเหมือนที่แตกต่างนะครับ พระรอดกุอุโมงค์นี้ องค์นี้จะชัดมากนะครับ ชัดยิ่งกว่าเมื่อกี้นะครับเอาเป็น มาใหม่ๆนี่มีคราบไปติดเต็มนะครับ ผมล้าง ขัดขัดล้างล้างครับ แต่เหล็กไม่เอาแค่นะครับเอาแปรงสีฟันใจฟันล้างไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า เนื้อพระพันกว่าปี เนื้อพระก็คือเนื้อพระนะครับ เศษอย่างอื่นก็หลุดออกไปนะครับ แต่ผมเคยเช่านะครับ แบบพิมพ์ถูกต้องแต่มีคราบอะไรเยอะแยะ บางองค์พอมาล้างนะครับ ก็เป็นพระปลอมนะครับ ถ้าพระปลอมคนเอากาวเข้าใส่กาวช้างเข้า เอากาวช้างทุบกาวช้างแล้วก็เอา เศษหินเศษดินเข้าโรยนะครับ ถ้าเรามาล้างแล้ว มันหลุดนะครับ เศษหินเศษดินหลุด เนื้อพระหลุดตามหินตามดินนะครับเพราะกาวเกาะอยู่เนื้อพระยังไม่แน่นเป็นเนื้อพระใหม่นะครับดูใกล้ๆครับนี่ สุดยอดประติมากรรมขนาดเล็กที่อลังการที่สุดนะครับ ฝีมือ ช่างหริภุญชัย ลพบุรียุคต้นนะครับ งดงามมากครับ พระรอดทั้งสองวัดนะครับ เป็นเอกอุภาคีหนึ่งในชุดเบญจภาคี ฝ่ายบุญยฤทธิ์นะครับ ที่ตั้งขึ้นมาในชุดเบญจภาคี แต่พระรอดวัดมหาวันบรรจุ ในชุดเบญจภาคีนะครับ นี่พระรอดของวัดอุโมงค์ครับ แล้วก็เจ้าของพื้นที่เขาขุดพบก่อนเขาก็บันทึกตามลาก็ตามเขานะครับ แต่ว่าพระแท้พันกว่าปีต้องแกร่งนะครับ เห็นไหมครับเส้นน้ำตกไหลมาตามแขนของท่านนะครับ ลงมา พาดฝ่าเท้าแล้วก็ แตกเป็นสองเส้นสามเส้นนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ บางองค์อาจติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ดูตำหนิไม่ได้นะครับ เราดูที่ความเก่าความแกร่งแล้วก็ศิลปะที่งดงามนะครับ นี่ครับ เมื่อก่อนเดี๋ยวถ้าท้ายๆเดี๋ยวดูที่ตอนล้างสองสามรอบแต่องค์นี้ล้างห้าหกรอบนะครับ องค์ขาวของวัดมหาวันก็ล้างนะครับ ถ้าไม่ล้างจะไม่รู้ว่าเป็นยังไงครับ เนื้อพระ แกร่งมากนะครับ แกร่งยิ่งกว่าหินนะครับ มีดโกนนี่ไม่ต้องว่านะครับเอามีดโกนมา ขัดเอามาขูดขูดนี่ ไปหมดนะครับ ความเห็นของท่านจะแตกต่างจากนี้ไม่เป็นไรนะครับเราเปรียบเทียบไปดูนะครับพระรอดกูวัดมหาวันกับกูวัดอุโมงค์ครับวัดมหาวันจะ องค์นี้จะบางมากนะครับ แต่พระรอดกูวัดอุโมงค์จะยืดๆนะครับ ใต้ฐานดูใต้ฐานนะครับ นี่ครับ ที่แตกต่างอยู่ตรงนี้นะครับ คล้ายคลึงกันแต่ก็มีความแตกต่างครับแต่เนื้อพระแกร่งเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสีไหนพิมพ์ไหนทรงไหนนะครับ ผมรับเช่าแต่ ไม่สร้างตึกนะครับผมก็ปล่อยเช่านะครับก็ไม่สร้างตึกนะครับมันอยู่ที่ราคากำหนดไม่ได้ครับอยู่ที่คน พอใจทั้งสองฝ่ายนะครับเรากำหนดไม่ได้แต่10 ล้าน 20 ล้านไม่มีนะครับ มีนะครับเราเชื่อว่าไม่มีนะครับแล้วแบบบางคนเนี่ยหาพระมาปล่อย20 ล้าน 10 ล้านตามของโฆษณาเราไม่ว่ากันนะครับแต่ผมเชื่อว่าไม่มีนะครับผมก็ไม่เช่าเหมือนกันนะครับ อยู่ที่บุญกุศลนะครับเราเชื่อในพุทธคุณนะครับเราอย่าไปพุทธพนิชนะครับแต่แบ่งปันกันได้นะครับ ถ้าท่านมีก็ส่ง ภาพมาถ่ายชัดตามไลน์นี้นะครับตามเบอร์โทรศัพท์เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันทั้งสองเบอร์นะครับ ถ้าสนใจจะเช่าก็ติดต่อมาตามเบอร์ที่ผมให้ไว้นะครับนี่พระรอด วันนี้มาเปรียบเทียบท่านดูนะครับพระรอดกุวัดมหาวันกับกุวัดอุโมงค์ความเหมือนที่แตกต่างนะครับโอ้โหท่านได้ส่องดูจริงเนี่ยพระจะแกร่งมากนะครับ ผสม เป็นเนื้อดินที่เนื้อดินพิเศษนะครับเนื้อดินเมื่อก่อนคงจะไม่เอาดินธรรมดามาทำครับ ท่านกรองแล้วเป็นเนื้อดินที่ละเอียดนะครับพระรอดนะครับจากนั้นก็ผสม ว่านมวลสารต่างๆลงไปนะครับ เผาไฟมีหลายสีนะครับ มีเก็บทุกสีนะเพราะว่าแล้วแต่ความเผาไฟจะใกล้จะไกลความร้อนได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ คาบกูเยอะกูน้อยนี่อยู่ที่กูครับอยู่ด้านบนด้านล่างเราก็ ไม่กำหนดได้แต่ก็ศึกษาให้ถึงนะครับเนื้อพระแท้ต้องพิสูจน์ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับเดี๋ยวนี้เขาพิสูจน์ได้หมดนะครับ หยก อยู่ในหินก็เริ่มต้นกี่ปีกลายเป็นหยก เขาก็พิสูจน์ได้ฉะนั้นพระรอดแกร่งขนาดนี้ถ้าล้างไม่ได้อะไรไม่ใช่นะครับไม่ใช่ครับนี่ครับองค์นี้พระรอดกูวัดมองก่อนที่ล้างได้2-3 เที่ยวแต่ตอนที่เห็นที่ผมมาลงนี้5-6 เที่ยวไปแล้วครับดูครับ ดูความอลังการนะครับ องค์นี้เป็นพระรอดวัดมหาวันนะครับ พระเศียรท่านจะ ตรงหน้าจะมีรอยบาดอยู่ในกุนะครับก็ ขอบคุณมากนะครับที่ชมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมปู่เนียรฅนเมืองพะเยาขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ